นะครับ ในข้อที่3นะครับ นะ ถ้าเด็กๆสังเกตนะครับ ลอง มองที่ตัวส่วนจะเห็นว่าตัวส่วนมันจะมี15มี5มี3มีแค่นั้นเองนะครับ มี15มี5มี3ลองขยายตัวส่วนให้เป็น15ให้หมด นะเดี๋ยวเราจะขยาย ตัวนี้เป็นส่วน15ขยายตัวนี้เป็นส่วน15แล้วดูว่าเราเห็นอะไร นะขยาย ตัวนี้เป็นส่วน15แล้วดูว่าเราเห็นอะไรนะครับ a จึงเท่ากับ2ส่วน15บวก4ส่วน15ตัวนี้ครับพอขยายเป็นส่วน15มันจะเป็น6ส่วน15ใช่ไหม ต่อไปก็8ส่วน15ต่อไปก็ขยายตัวนี้นะครับ ถ้าขยายเป็นส่วน15มันก็ต้องเอา5ส่วน5คูณใช่ป่ะก็เป็น10ส่วน15เป็นชิ้นนี้ไปเรื่อยๆ98ส่วน15อันนี้ครับพอขยายเป็นส่วน15ตัวส่วนเป็น3อยู่จะขยายเป็น15ก็ต้องคูณด้วย5ทั้งเศษทั้งส่วน ก็กลายเป็น100ส่วน15ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ป่ะ ดึง1ส่วน15ออกมาแล้วมันก็จะเป็น2บวก4บวก6บวก8บวก10ไปเรื่อยๆ จนถึง100ตรงนี้เราเรียกมันว่าอะไรครับ เรียกมันว่า ผลบวกอะไรนะ ผลบวกจำนวนนับคู่ กี่พจน์แรก ผลบวกจำนวนนับคู่กี่พจน์แรก มีผู้สมมุติว่าถึงแค่8อย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่กี่พจน์แรก4ถ้าถึง10เราจะเรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่5พจน์แรก นี่ถึง150นะนี่เจ้านี่เป็นจำนวนนับคู่พจน์ที่50ครับเวลาหาว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันจับหารด้วย2ใช่ไหม จำนวนนับคู่พจน์ที่ n มันมีค่าเท่ากับ 2n ไงครับจำนวนนับคู่พจน์ที่ n มันมีค่าเท่ากับ 2n ดังนั้นถ้าเกิดว่า 2n เท่ากับ100 n ก็จะกลายเป็น100หาร2ก็จะได้50อันนี้เรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่50พจน์แรกนะครับ สูตรผลบวกจำนวนนับคู่ ย้อนกลับไป สูตรผลบวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรก สูตรมันว่าไงนะ บวกจำนวนนับคู่ n พจน์แรก มันเท่ากับอะไรนะ n คูณด้วย n บวกหนึ่ง
N บวกสอง
เพราะฉะนั้นผลบวกจำนวนนับคู่50พจน์แรก n ก็คือ50 n บวกหนึ่งก็51อันนี้นึกออกยัง เออ50คูณ51นะครับ บวกจำนวนนับคู่50พจน์แรกครับ อ่ะตัดทอนเลยนะครับ แม่ห้าตัด ได้สามได้10แม่สามตัด ได้17 10คูณ17ก็170 A จึงเท่ากับ170